ผมมีกันแล้วเราจะใช้ชีวิต สาม วัน อยู่ในนี้ แบบ survival อาหารค้นตายค่ะ เพราะที่นี่ไม่มีของอะไรให้เราเลย มีแต่กำแพงเบนล็อกโง่ๆ และเราจะลองมาขุดดินกันดู อืมขุดดินก็ลึกอยู่ โอ้โหเบดล็อก นี่ก็ขุดดินเล่นได้นะสิเนี่ย เราไม่ต้องการแหกคุกหรอกเราแค่ต้องการขุดดินเล่น คงคิดว่าผมจะ ยังไงโดยมีแป๊บนึงขอตัดสักแป๊บ ตอนนี้ครับเราก็ปิดรูนั่นแล้ว เราไม่สามารถขุดได้เพราะเบดล็อกมันแข็ง ถ้าใครบอกกูก็เลยเอาขุดเองดิ พวก ไปบอกว่าขุดได้ก็โง่แล้วอันนี้ ผมแค่ลืมใส่เอง เพราะผมขี้เกียจรูเล็กประมาณเท่านี้ ไปขุดที่อื่นดีกว่า แต่การดิน เอามาสร้าง
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา
ให้ไม่รู้วันรู้คืน
ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มี
เมื่อกี้โฆษณาเข้าก็ไม่ต้องสนใจ ก็ขอไปปิดเน็ตก่อนครับอย่าไปสนใจโฆษณาเชี่ยนั่น โอเคเราปิดเน็ตเสร็จแล้ว ขั้นต่อไป ปิดหลังคา ให้ไม่มีตัวไหนเข้ามา ได้สัก ตัว เดียว ตรงนี้เราจะไม่มีตัวอะไรเข้ามา เราจะอยู่ในความมืดแบบนี้ จำได้ไหมครับ ยี่สิบนาที ขุดหินแม่งเลย ที่สำคัญก็คือการเอาชีวิตรอด ทีนี้ยังไม่มืดครับ ตัดเราตอนมืดเลยนะครับ ตอนนี้ครับเริ่มใกล้มืดแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะครับ ซอมบี้เยอะขึ้น แล้วเราก็ต้อง นั่งอยู่ตรงนี้โดยที่ไม่มีเตียง วันที่สองอาจจะมีเสบียงส่งมาให้เราก็ได้ ในคุก เป็นเราแข่งนี้ก็ได้ ก็ต้องนอนพื้นแข็งๆกับดินแฉะๆ เออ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  เจ็บ ช่างมัน แล้วก็ต้องนอน แต่เรานอนไม่ได้ครับ เราต้องเฝ้าหน้านี่ เราใช้ดาบ ไอรอน ไว้ป้องกันพวกแมงมุม ถ้าเดนเดอร์แมนเข้ามากูก็จะรีบก้มหน้าทันทีเลย ถ้าเดนเดอร์แมนออกไปแล้ว ก็คือสวรรค์ แต่เดนเดอร์แมนไม่กล้าเข้ามาหรอกสัตว์ ดีเวลด้วย ว้าว จะคิปเปอร์ จะคิปเปอร์ เปอร์เราจะไปกับมาคิปเปอร์ เปอร์คิปเปอร์เปอร์ เปอร์อย่ามาทางนี้ มาทางนี้คิปเปอร์คิปเปอร์ เปอร์เออปลอดภัยคิปเปอร์ ที่เราจะอยู่กับที่มืดมืด แล้วเราก็ต้องรอกัน รอกันแบบทำอะไรยาว แต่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  เราต้องเฝ้ายามด้วย ผมก็จะผมก็จะเงียบแบบนี้แหละ ขี้เกียจพูด เพราะเราก็ต้องตีซอมบี้อยู่ดี กับคีปเปอร์ แต่ กูดูพี่เป็ด ทุกคนเห็นเหมือนผมใช่ไหมครับ Enderman เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อหลบ ว่าน่าไม่มีตัวไหนเข้ามานะ มืดชิบหายขนาดนี้ วันที่สอง ครูก็จะส่งของให้ ด้วย เพราะพวกนี้สามารถสร้างได้ พอถึงวันที่สามปุ๊บ ก็ต้อง ปิด นานนะครับ แบบ ที่ที่เห็น Enderman แล้วไม่กล้าสบสายตา มันไม่แต่นิดเดียวคนที่เล่นมาครับ อันนี้ไหมครับผมก็ ก็รู้ไหมครับที่ไม่อยู่แต่ขี้เกียจสิ้นเปลืองเงิน มันกระเป๋า ให้หมด นุ่มบรอกัน ลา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  แข็งจัด นี่ก็จะขุดไม่ได้ผมก็เลยต้องขุดเล่นกัน มันไม่มีอันไหนสนุก ตั้งวันพรุ่งนี้ต่อ ตัวนี้นะครับเริ่มเช้าแล้ว ก็ปลอดภัยหน่อยหวังว่าด้านนอกน่าจะไม่มีนะแบบ อืม แต่เราออกไปไม่ได้ครับที่สองแล้ว บริการอาจจะส่งมา รอแป๊บนึงครับ จูจะดาบจะสับนี่คือสิ่งที่บริการส่งมา คือบล็อกแสง กันผี สว่างแล้วครับอือหือ แสบตา โอเคก็ปลอดภัยอยู่เราออกไปไหนไม่ได้ นี่คือวันแรก วันที่สองเราก็ต้องเอาไม้ได้ แล้วก็ต้องกดเล่นแบบนี้แหละ จำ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  ใจครูปัญญาอ่อนกับคนจริงคนที่จริงแท้จริง แต่แค่ กระโดดเล่น เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ทำเลย คุกเบสล็อกขนาดนี้แหละใครบอกว่าขุดได้ก็ไม่มึง สิก็เลยก็ต้องกระโดดเตียงหนึ่ง เพราะเขาให้เตียงมา ออกแล้ว เราจะ อื้น กัน แล้วเราจะเห็นคุกตอนที่บริการเราลองไม่เห็น แล้วเราก็จะจุดๆบริการ ไปที่คิปเปอร์ระเบิด อ้าวลิงเนื้อหมูฟรี ว้าว ตอนนี้เราออกมาได้แล้วครับ จุๆไว้ โอ้ยพวกเชียนั่นมาอีกแล้ว ประกาศผมขึ้นมาแล้วครับ เราไม่สามารถเก็บเข้าไปในของได้ครับ เก็บไปก่อน ได้ยินเสียงไหมครับทุกคน ตอนนี้วันที่สองแล้วเนี่ยแม่งเคยไม่สักของ วันสุดท้าย จะมีสะพ้ายที่ยิ่งใหญ่ ที่จะรอกัน รอวันสุดท้ายครับเนื้อหมูก็ไม่ทำอะไร เพราะยังตอนนี้เรายังไม่หิว เพราะเราเลือดยังไม่ลด ต่อวันที่สามกันนะครับ ตอนนี้เข้าคืนที่สองแล้ววันพรุ่งนี้เราก็สามารถออกได้ นี่ใช้เวลานานจริงๆนะ แต่ต่อจริง ไม่ได้ติงนัง แล้วก็ต้องกระโดดเตียงเล่น เมื่อกี้กิปเปิ้ลระเบิดไปที่สนใจ เสียงแมวนะครับไม่ต้องสนใจ บ้านบ้านข้างๆผมนั้นมีคนเลี้ยงแมว เมา คำว่าสุดท้าย เราก็จะเขียน คำด้วยคำว่า นี้ ระวังพรุ่งนี้ได้เลยเอานอนไม่ได้มีปีศาจอยู่ใกล้ๆนอนได้แล้วเช้าวันพรุ่งนี้มาถึงแล้ว ยาจบแล้วเรื่องของกู ยา ยา ยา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  ตัวอื่น ไม่เอามาตัดแป๊บนึง วู้ จบแล้ว เดี๋ยวผมจะเขียนสิ่งนี้ด้วยไฟสิ่งนี้ให้ดู จะสนใจนะครับย่าผมย่าผม ใจนะครับผมกำลังเขียนคำว่าคำนี้อยู่ครับ อย่าสนใจสิ่งย่าผมนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังเขียนอยู่นะครับ เป็นดอเด็ก ถ้าใครมองเห็นแล้วใช่ดอเด็กก็ โอ้ในภาษาไทยครับ นี่ก็คือดอเด็ก ที่ผมเขียน และผมก็จะให้ทุกคนคิด ว่าคำนั้นคือคำว่าอะไรระหว่างกดไลค์หรือกดติดตาม อ่านว่ากดแล้วนะครับกดแล้ว แล้วก็กดแล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวทุกคน ทุกคน นี่นะครับนี่คือสิ่งที่ผมจะให้คุณดูดูครับ กดติดตาม จาก พี พี ไอ โอ ห้าห้าแปด ขอจบคลิปเพียงเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ แล้วผมก็ให้คุณดูดูก่อน บ๊ายบาย ไอ้ฮิฮิ